สวัสดีครับ วันนี้รายการ Daisuki Samurai Japan จะพาคุณไปชมกระแสน้ำสีเขียวมรกตที่ยาวถึง สอง กิโลเมตร และไหลผ่านหุบเขา Gembikei อันงดงามในเมือง Ichinoseki จังหวัด Iwate นั่นเองนะครับ เรายังมีกิจกรรมที่น่าสนุกและน่าสนใจให้ชมกันด้วยครับ นั่นก็คือการเวิร์กช็อปการเป่าแก้วนั่นเองนะครับ ขอบอกว่าคุณจะได้เห็นวิธีการทำแบบละเอียดทุกขั้นตอนกันเลยทีเดียว อย่าพลาดนะครับ และวันนี้เรามีเพื่อนซี้ร่วมทางคนเดิมครับ นั่นก็คือรถเช่าจากโตโยต้าเลนคานั่นเองนะครับ เอาละครับ ไปติดตามความสนุกกันเลย
สวัสดีครับผมชื่อโอโกโตครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
さあ、プロイちゃん。
วันนี้ก็อากาศดีมากนะคะ เราก็เลยแบบอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะคะ
อากาศมาก ลมมากๆวันนี้
<laughs> ออกแนวร้อนเลยละตอนนี้นะคะนะคะ แล้วก็ทริปนี้นะคะ เราก็จะใช้กล้อง
อ่าใช
โอลิม่ปัสนะคะ
แน่นอนริมปา โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ที Mark ทู เลนส์พิเศษ
ค่ะ แล้วของพลอยเป็น Olympus Penlight อี พี แอล เซเว่น ในทริปนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปกับ Toyota Prius คันนี้นะคะ
ไปค่ะแล้วครับ samurai ไวไฟ
ไฟไฟ นี่นะคะ แค่เรามีอุปกรณ์เท่านี้นะคะ เราก็สามารถเดินทางเที่ยวญี่ปุ่นได้อย่างมีความสุขแล้ว
โอเค ไปกันเลย
ไป ไปเลย
กับランドセル。
<laughs> นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วเป็นแม่น้ำไปดูกัน โอ้
Gembikei เป็นหุบเขาอันทรงพลังมีความยาวกว่า สอง กิโลเมตรครับ มีที่มาจากแม่น้ำอีวายอิที่ไหลผ่านจากภูเขาไฟคูริโคมาครับ สถานที่แห่งนี้เมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้วได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอนุสรณ์ธรรมชาติของญี่ปุ่น และที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของ view อันสวยงามด้วยนะครับ สังเกตนะครับว่าที่นี่จะเต็มไปด้วยหินหลายรูปแบบ ทั้งหินผาอันลึกลับ หุบเขาลึก และน้ำตกนั่นเองนะครับถ้ามาเที่ยวในช่วงฤดูใบไม้ผลิจะมองเห็นหินก้อนใหญ่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ และน้ำจะสีใสสวยเป็นสีมรกตปกคลุมด้วยกลีบดอกซากุระ เรียกว่าที่นี่สวยทุกฤดูกาลจริงๆนะครับ
อ๋อ มีร้านขายสแตมป์ที่เป็นแบบรูปของแม่น้ำเลย ว้าว
あら、スタンสวยมาก
ใครแบบชอบสะสมสแตมป์นะ
ๆ綺麗だよな。ทรัมป์ Shooting Olympus โอเคทัชพาเนลสวยมากๆ
นี่นะคะ ใช้หน้าจอทัชสกรีนถ่ายรูปง่ายมากๆ
โอเคแล้วก็ทำได้ไวไฟสะดวกสบายมากอัพโหลด
จ้า
ได้
ไม่ได้ลึกมากเนาะแล้วแต่ว่าน้ำจะใสแล้วก็แบบเป็นลำธารสายยาวเลย
โอ้สวัสดี
สมัยก่อนภูเขาไฟคุริโคมะได้ระเบิดตัวขึ้นนะครับ จึงทำให้เกิดเถ้าภูเขาไฟจำนวนมาก และมีการทับถมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดได้ถูกแม่น้ำอิวาอิกัดกร่อนทีละเล็กทีละน้อยครับ จึงกลายเป็นหินรูปทรงต่างๆครับ และกลายเป็นน้ำตกในที่สุดนั่นเองนะครับ สังเกตนะครับว่าใต้ผืนน้ำจะมีรูกลมๆจำนวนมากนะครับ นี่คือลักษณะพิเศษทางด้านธรณีวิทยานั่นเองนะครับ และจากจุดสะพานนี้คุณสามารถชื่นชมกับ view อันสวยงามของที่นี่ได้อย่างเต็มที่เลยเลยครับร้านขนมดังโงะขนมญี่ปุ่นเสียบไม้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในบริเวณที่นี่นะครับ ก็คือร้านคาโกยะนั่นเองนะครับ ซึ่งเปิดมานานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีแล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ทุกคนจะรู้จักร้านนี้ครับ จากฉายาที่ว่าเป็นร้านขนมดังโงะลอยฟ้านั่นเองนะครับ เนื่องจากทางร้านจะส่งตะกร้าที่มีขนมดังโงะและชาเขียวนะครับ มาให้เราผ่านทางสายพานที่ลอยข้ามแม่น้ำมานั่นเองนะครับโอ้ดูสิครับ ชาเขียวก็ไม่หกซะด้วยนะฮะ สุดยอดไปเลยเลยครับ และเมื่อได้ขนมมาแล้วนะครับ คุณสามารถทานขนมดังโงะได้เลยที่จุดชมวิวครับ รับรองว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่แน่นอนนะครับ ขนมก็อร่อย วิวก็สวยสุดๆไปเลยละครับ
กิจกรรมที่เขามาสถานที่ท่องเที่ยวนี้แล้วก็จะต้องทำกันนะคะ ก็คือการมาซื้อดังโงะลอยฟ้านะคะ
ชื่อว่าคักโกดังโก
อ่าที่ร้านนี้นะคะคังโกดังโงะ
คักโก
คักโคดังโงะคือจริงๆอ่ะตัวร้านอ่ะจะอยู่อีกฝั่งนึงแต่เราอ่ะจะอยู่ตรงอีกฝั่งนึงนะคะ ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหุบเขาอ่ะเป็นเขานะคะ แล้วก็จะตรงกลางมันจะมีแม่น้ำไหลผ่านอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆเราจะไปซื้อหน้าร้านเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันมาแล้วมันเหมือนมาไม่ถึงอะค่ะเขาบอกว่าเราต้องมาลองซื้อดังโงะตรงนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาต่อแถวกัน แล้วก็ ทางร้านเขาก็จะส่งดังโงะลงมา อ๋อ
ประเทศไทยผมคิดว่าราคาราคาร้านเซม
อ๋อ นี่นะคะเราก็ สั่งซื้อไปแล้ว สั่งซื้อขนมดังโงะไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะกลับมานะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรายืนรอแป๊บนึง ว้าว มีธงด้วย
โอ้ด้วย
<laughs> มีธงให้ด้วย
โอ้
<laughs>
มาจากไทยแลนด์
เออ ว้าว มาแล้ว โมจิมาแล้ว
ดังโก
โอ
โอ้ โอ้ชา โอเค
ไป
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเราก็มาแล้วดังโงะ แล้วก็ชานะคะ มาจากกระเช้าเลยมาจากร้านแล้วมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็
ไทยแลนด์
พิเศษตรงที่ว่าเปิดเพลงชาติไทยด้วย <laughs> ไปโอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเนาะ มาเรามาลองชิมดังโงะกันดีกว่า นี่นะคะคือหนึ่งเซตเนี่ยมีดังโงะสามไม้นะ
อ่า
ไม้หนึ่งเขาก็จะเป็นดังโงะที่ราดซอสของโชยุใช่ไหมคะ เป็นโชยุหวาน
ใช่ฝัง
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น
これごま、ごま。
โกมะ
ごまは、えっと、セサミ。
เซซามิน่าจะเป็นงานะคะ แล้วก็
シタム、シタムセサミ。
อันสุดท้ายจะเป็นราด เขาเรียกว่าถั่วแดง
ถั่วแดงใช่
อืมถั่วแดงเพราะโอโคโนซังชอบถั่วแดงมากๆนะ
ผมชอบโอเคผมชอบถั่วแดง
อ้าว
อืมโอเค
ข้างในมันจะเป็นแบบดังโงะนะ เป็นแป้งใช่ไหมคะเป็นแป้งนุ่มๆ
อืม นุ่มๆหวาน อืม
อืม
かっこいいごอร่อย คนดำหมด
อืม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่อยากใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัด ไม่ว่าจะอัปโหลดวิดีโอ โพสต์ Facebook อัพรูป Instagram สัญญาณแรงชัดด้วยระบบ แอล ที ดี Data ต้องใช้ Pocket Wi-Fi จาก Samurai Wi-Fi
ใช่ samurai ไวไฟ
มีบริการแบตเตอรี่สำรองและพนักงาน call center บริการในประเทศไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน
อยากรู้ไหมที่เอโคริงเรามีอะไรดี เรามีของดี ใช้แล้วชีวิตก็ดี มาจากญี่ปุ่น และที่สำคัญมันถูกมาก แถมมีสินค้ามากมายให้เลือก ช็อปแล้วเงินเหลือชีวิตก็ happy แบบนี้แหละ พบกันได้ที่สาขาตลาดรถไฟศรีนครินทร์ เจ เจ พลาซ่า สุขุมวิท สามสิบเก้า ทองหล่อ เอโคริง
はい、た実はガラス工房かな
ค่ะ ซาฮารา
サハラ。
Sahara Glass Park นะคะที่นี่
サハラガラスパー。
ถัดจากเมื่อกี้เรากินดังโงะมาเรียบร้อยใช่ไหมคะ ถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นโรงงานเกี่ยวกับทำแก้วค่ะที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าค่ะไป
ใช่ครับ โอเค ทำเกล
ใช่
คิดว่า
<laughs>
ทำแก้ว
ว้าวนะคะ เดี๋ยวมาถึงโรงงานโรงงานทำแก้วแล้วเราก็ต้องมาลองทำแก้วกันหน่อยค่ะนี่แล้วตรงนี้ก็มาถึงจุดเวิร์กช็อปแล้ว
ได้ครับ ทำนี้ได้ไหมได้
อืม นี่คือทั้งหมดนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะทำเป็นอะไรนะคะ
ทำหมด แก้วด้วย
เราเลือกที่จะมาทำเป็นแก้ว
แก้วคนทำแก้วโอเค
ปะ
สุดๆแล้วก็
เลือกแบบ
อืม
สีดำ สีดำกับสีส้มเห็นไหม
これってどれぐらいかかるんですか？
一人にじゅっぷんぐらいだと思う。冷ます時間はいちにちかかりますんで、今日持って帰れません。
あ、今日持って帰れないですか？
あの取りに来るかと発送する形になるんですけれども、ここに穴が開いてますね。
โอ้
で、ここからこう息を入れてガラスを膨らます道具です。
ค่ะ
吹く力はあのゴム風船吹くぐらい力がいります。
そう、よ、よ、よ、
ก็เป่า เป่าเยอะ
よ、あ、よ、よ。
こういうふうにほら
ああ、
回してないとガラス落っこちますから、鼻回しながら息を入れましょう。
ๆอ๋อ อ๋อ
そういう。
ガラスが今あそこにあります。で、温度がせんひゃくはちじゅうどになってます。
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
โอ
絶対触れませんし、この棒もこの、この辺まで熱くなってます。
้ อ๋อ
นี่ครับ
จะร้อนมาก
ร้อนมาก
で、私たちが持ってますから、この手よりこっち側持ってください。
ๆอ่า
หลังจากสักครู่นี้นะครับ เราได้เพลิดเพลินกับการชม view สวยๆที่หุบเขา Gembikei อีกกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Sahara Glass Park ครับ โดยการเป่าแก้วนะครับ จะมีช่างผู้มีฝีมือนะครับ มาคอยให้เทคนิคต่างๆ ทางด้านการเป่าแก้ว การทำลวดลายด้วยมือนะครับ จึงทำให้แต่ละใบมีลวดลายและสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาลองทำกันได้นะครับ รับรองว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่จริงๆเลยละครับ
โอ้ อุ๊ย ปูด ไปแล้ว อืม อืม มาถึงโอโคโนซังของเรา เป็นไงคะโอโคโนซัง ยากไหม <laughs>
โอเค
อุ้ยสวย
โอเคเรียบร้อยแล้วโอเคน่ารักมากมากเลย ใช่
อืม เสร็จแล้วนะคะ แก้วของเราสองคน เดี๋ยวต้องรอประมาณหนึ่งคืนเนาะ
はい。
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้แก้ว
ใช่ครับ
จัด
ありがとうございました。
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございました。
นอกจากโซนทำแก้วแล้วนะคะ เราก็ที่นี่ยังมีแบบร้านขายอุปเขาเรียกว่าอะไรสินค้าที่เกี่ยวกับแก้วเยอะมากนะคะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเข้าไปดูของข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ
เย
แล้วภายในร้านเนี่ยเขาก็จะมีแก้วแบบนี้นะ
้ โอ้สวยสวย
ออกแบบมาเขาเขาแบบออกแนวแบบมาธีมเดียวกันนะคะ
はい、นี่
เป็นธีมเดียวกันสีเดียวกันนะ แต่ว่า
นี่เป็ปปังเย็น
โอ้แปดพันเยนใช่ไหมคะสวยนะอันนี้แบบเหมือนเป็นแก้วคล้ายๆแก้ววิสกี้หรืออะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
เป็นที่ใส่สาเกแล้วก็แก้ว
โอเค
อุ้ยแต่ลายมันสวยนะ ลายมันแบบหรูหรามากเลย
เอ ーこれは、สี่หมื่นเยนセットだ、セット、セット。
เป็นเซตเนาะ อันนี้สวยมาก
ああ、หนึ่งหมื่นเยนสามพันห้าพันบาทぐらいかな。
สามพัน บาทนะคะ
พันบาท
ดีไซน์สวยอะดีไซน์ดีมาก
อืม
เนาะสวยอะ คือมันออกแนวแบบประมาณว่าเรียบๆ โอ้จริงๆเหรอคนนี้
じゃあ、
คุณคนญี่ปุ่นทุกครอบครัวนะคะเขาบอกว่าเขาจะมีโลโก้ของตัวเองแล้วเราสามารถมาทำแก้วแล้วก็ปริ้นโลโก้ของเราใส่ได้ด้วย
ใช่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 อ๋อหนักมาก
หนักมากใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแบบเหมือนแก้วรูปหมวก
เออเออ
หมวกของโชกุนเหรอเขาเรียกหมวกของอะไรคะ
ใช่จะカブトでเวลาเราไฟติ้ง
อ๋อนักรบ
ใช่ カブトใช่ไหมครับ
<laughs> หมวกของนักรบอะสวยอะ
ใช่สวย
เขาทำไว้แบบเหมือนเป็นของตกแต่งบ้านประมาณเนี้ย
มัน
นี่กระปะ
อ่ะครับใช่ครับป่ะ
แต่กระปะอ่ะ
น่ารักมากมาก
เออ
ครับป้า
ทำเป็นแบบตัว character ต่างๆนะ สุดยอดเลยอ่ะเขาแบบทำอันนี้มาแบบตอบโจทย์เรามากเลย ซื้อเป็นของฝากได้ง่ายๆ แบบชิ้นเล็กๆ แต่ว่าน่ารักนะ วิว <laughs> น่ารักอ่ะ นี่คุณผู้ชมแล้วก็มีอันเนี้ยแบบเด็ดมากเลยนะคะเขาออกแบบออกมาให้เราสามารถใส่น้ำแข็งตรงนี้
น้ำแข็ง
แล้วก็ค่อยเป็นใส่แบบน้ำหวานใส่ผลน้ำผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มอะไรต่างๆ
ใช่แล้วผลไม้เครื่องดื่ม
ในนี้ได้มันก็จะแบบน้ำแข็ง
ไวน์ก็ได้
น้ำแข็งมันก็จะได้ไม่ไปปนกับน้ำใช่ไหมคะ
สาเกก็ได้เนาะ
อืมดีมากนะ
โอเค นี่
ออกแบบดีมากเลยอ่ะ เนี่ยใช่ไหมคุณผู้ชมแบบปกติเวลาเรากินข้าวใช่ป่ะมันชอบมีแมงวันมีแมลงมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาแบบเหมือนน้ำหวานหรือว่าเอาน้ำมาใส่ไว้ในนี้เนี่ยแล้วเราก็ล่อแมลงวันเข้าไปข้างใน
นี่ว่าว่า ใช่ข้างใน ใช่ใช่
เออเนี่ยมันเป็นที่ที่เก็บแมลงวัน เอาไว้แบบเหมือนหน้าประตูบ้านใช่ไหมคะ
สบายสบาย
อ๋อแต่อันนี้ทำเป็นแก้วแล้วแบบเหมือนทำเป็นสี
เดินสบายเดินมาจะมาเดินมาเดิน
อ๋อเป็นสีแล้วมันจะสวยมากถ้าเวลาแบบโดนแดดนะ
จะโดนเดินใช่
อ๋อคาเฟ่ใช่
โอเค
นี่นะคะและนอกจากจะมีแบบเหมือนร้านขายแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเยอะแยะมากมาย ตรงข้างๆจะมีเป็นร้านคาเฟ่
ไปกับคาเฟ่
สามารถมานั่งกินกาแฟหรือว่าน้ำผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มอาหารของหวาน ไปประเวท
これは
こ今年あの日本は猿年っていうことで、
ああ、ええ、
Afternoon tea
เค โอเค
เขาก็ต้องสั่งเป็นแบบเหมือนชา
これはชาคาโมมิลかな
ทำไม
ไม่ใช่
อืม ค่ะของบอยเป็น ชาเย็น
คนแต่ไม่ชอบดังโงนะ คนแต่ไม่ชอบดังโงชอบเค้กใช่ไหม คนชอบดังโงกับเค้ก คนแต่ชอบมา เค้กไม่ชอบดังโง ใช่ไหม <laughs> อืม
วันนี้นะครับเราได้เช่ารถจาก โตโยต้าเลนคาครับเพื่อสำรวจความงดงามของจังหวัด Iwate กันอีกครั้งนะครับเราเพลิดเพลินกับธรรมชาติอันสวยงามที่หุบเขา Gembikei และทานดังโงะลอยฟ้าที่มีเอกลักษณ์ครับหลังจากนั้นเราลองไปเป่าแก้วกันที่ Sahara Glass Park ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ YouTube และโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆของรายการเราได้นะครับติดตาม Daisuki Samurai Japan ได้ในวันอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าจะไปใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ประเทศญี่ปุ่น จะใช้ Pocket Wi-Fi อะไรดีนะ อ้าว
สอง ฟรี ทู อเปอเรเต
ถ้าจะใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช้ samurai ไวไฟ
มีบริการแบตเตอรี่สำรองและพนักงาน call center ในประเทศไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน
อยากรู้ไหมที่เอโคริงเรามีอะไรดี เรามีของดี ใช้และชีวิตก็ดี มาจากญี่ปุ่น และที่สำคัญมันถูกมาก แถมมีสินค้ามากมายให้เลือก ช็อปแล้วเงินเหลือชีวิตก็ happy แบบนี้แหละ พบกันได้ที่สาขาตลาดรถไฟศรีนครินทร์ เจ เจ พลาซ่าสุขุมวิท สามสิบเก้า ทองหล่อ เอโคริง
Your life is beautiful. Too beautiful not to be shared. Share beautifully. Olympus Pen E P L seven.
ช่วงว้าว Japan
さあ、こいちゃん、道の駅Gembikei
อืม
ที่นี่นะ
ตรงนี้นะคะคือ
ใช่
ปกติแล้วใช่ไหมเอกิเขาจะเรียกว่าเป็นสถานีรถไฟแต่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่นี้เลยใช่
อันนี้มันเป็นแบบเหมือนสถานที่ที่เอาไว้สำหรับคนที่เช่ารถหรือว่าขับรถระยะทางไกลๆนะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วอยากจะมาพักรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พักรถแล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีเป็นร้านอาหาร เป็นห้องนำเป็นมีสินค้าโอท็อปขายประมาณประมาณสินค้าโอท็อปเนาะแล้วก็
ใช้่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้ายังไงเราแบบเหมือนเช่ารถเนี่ยสถานที่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่สำคัญนะที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ นี่ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะที่เขาใช้วัตถุดิบนะเป็นผัก ผลไม้อะไรเนี่ยจาก ท้องที่แถวนี้อ่ะพื้นที่นี้
มีด้วยแค่นี้
ว้าว
สามสิบสามบาท
อืม
สามสิบบาท
ตรงนี้นะคะเขาจะมีชื่อเสียงเรื่องของธาตุเหล็กแร่เหล็กแล้วเขาก็จะเอามาทำเป็นกาน้ำที่มีคุณภาพใช่ไหมมันจะร้อนแล้ว
น่า
ที่ดีถ้าดีมันจะต้องหนักใช่ไหมคะ
มากนะใช่ใช่ใช่มากมากมาก
อืม ทำหน้าดำด้วย
รู้ไว้รู้ไว้
สัปดาห์นี้สองพิธีกรจะพาเราไปที่สวนเอซาชิฟูจิวาระโนซาโตะสวนประวัติศาสตร์ของจังหวัด Iwate เพื่อไปพบกับสองสาวชาวญี่ปุ่น ผู้ที่จะพาเราย้อนเวลาไปทำกิจกรรมและเที่ยวชมสถานที่จำลองในสมัยโชกุนและหาซื้อของฝากแสนอร่อย อย่าลืมติดตามรายการ Daisuki Samurai Japan ได้วันอาทิตย์นี้เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่อง Bright ที วี คำถามท้ายรายการที่หุบเขา Gembikei มีร้านขนมดังโงะที่แตกต่างจากที่ร้านอื่นยังไง ระหว่างขนมดังโงะทอด หรือขนมดังโงะลอยฟ้าร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่เว็บไซต์ samurai japan dot tv ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องรอรับโมบายแก้วของที่ระลึกจากทางรายการ
อย่าลืม ซับสไคร โอ้ไม่ใช่ subscribe คลิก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 